โอ้ดอกไง
แกงเห็ดเผิ่งหวาน
โอ้โห
สดๆจากป่าเลยจ้ะ
เก็บเองครับพี่น้องมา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 ครับพี่น้องมันเบ้ยแกงเห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้องมันไปเก็บมามันเนี่ยโอ้ยหมานครับพี่น้องมันแต่ดอกไงๆเพิ่เวอร์เพเวอยู่พี่น้องเอ้ย
เก็บเองจ้ะ
ขาสีฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ได้รักบ่ โอ้
มามาพี่น้องมาแซ่บๆมาครับ
เห็ดเพาะก็มีจ้ะ ครับ
อื้อหือ
มันพอจะใครอยู่
มาครับพี่น้องครับเห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้องอู้ดอกไง
แกงเห็ดเผิ่งหวาน
โอ้โห
สดๆจากป่าเลยจ้ะ
เก็บเองครับพี่น้อง
เก็บเองกินเองแกงเองนักเลงพอ
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสู้ขู่สุกคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้ะ
มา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 ครับพี่น้องมันเบ้ยแกงเห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้องมันไปเก็บมามันเนี่ยโอ้ยหมานครับพี่น้องมันแต่ดอกไงๆเพิ่เวอร์เพเวอยู่พี่น้องเอ้ย สีกันครับพี่น้องคล้ายๆกับไอ้ใบตองล่ะพี่น้อง
ก็เอิ้นนั่นเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยเด้
แม่นบ่
แล้วเฮาก็มาแกงมันสีคือน้ำอ้อยแหม
อู้หวานดีเด้พี่น้องซิมเบิ่ง
แล้วบัดนี้มาแกงแล้วมันหวานแหมก็เลยเป็นเห็ดเผิ่งหวานน้ำอ้อย
เว้ย <laughs> เดี๋ยวหลายอันหลายอย่างเถอะมาเด้อครับคุณแม่อันเราสิว่าหยังก่อนเมื่อวานเราเป็นแม่บ้านอยู่หอครับพี่น้องอยู่สารคามครับ
แม่รักจ้ะ ทางหออาชีวะนี่ล่ะ
มามาครับมาแซ่บๆมันครับแกงเห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้องเบ้ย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 ครับเบ้ย
แถวนี้
ปื๊ดขาไหม
ฮ้อนอยู่เด้เอ๊ะ มาแทง
ห่วยคือสีลอยลายลอยลายแต่พี่น้องเอ้ยเบ้อขาสีฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ได้รักบ่ โอ้
มามาพี่น้องมาแซ่บๆมันครับ
ดอกจั่งซี้ล่ะ เห็ดเพาะก็มีจ้ะ
อื้อหื
พยานมันนั่น
อ
อ่ะ ฮ้อน
โอ้ท่านหูจักรสชาติครับ สีหวานหวานหอมไปตู้ยักน้อยครับ
จะไปเก็บอยู่ จะไปเก็บอยู่
มาพี่น้องมาเอาจริงได้บ่
ฮ้อน กรุบๆดีเนาะ
ลืมเป่าพี่น้องเอ้ย ติ้วครับเนี่ย มาเด้ออย่าเอ่ยอย่าอายสุหมองสุบอนครับ
แต่พออ่อนๆ ครับ เอ้ยมันทรงบ่ฮ้อนตายมันแท้ ใส่ผักติ้ว
โอ้มือรวยๆพี่น้อง
แกงใส่เห็ดเผิ่งจ้ะ มันพอจะไข่อยู่ เห็ดไข่
ตัวที่พี่น้องฮ้อน
<laughs> เห็ดไข่กับเห็ดรวมๆ
โอ้หอครับพี่น้องครับ น้ำตาแตกเลยว่ะ โอ้
มันมีแก้วพริกดิบของสิคักเนาะ
มีทอนบางเล็กน้อยครับบางหันมันฮอนอีหลี
ไว้มาพี่อย่าไว้ไปพุ่น
ดึงแขนศอกออกขากสอนกับเป็นมันบ่ทัน แซ่บดีครับ
ในบรรดาเห็ดก็มักมักแม่นเห็ดเผิ่ง แต่กี้ญาติกันเด้ปุ้ย
อยากเลยยังก็บอกดีๆ
ญาติเห็ดเผิ่ง ยามแกงสิแหม ญาติกันมันจูบอันถ้วยไหม ถ้วยกาไก่เห็นหรอไหมมันจูบอัน ญาติกันผู้ใดพอเห็ดเผิ่งผู้นั้นดี
เอาก็จะวางครับ อยากฟักติวครับพี่น้อง
มันหน่อยบ้านเฮาบ่มีเห็ดเผิ่งเสีย มันคือเห็ดเผิ่งไก่น้อย ขาจ่อยๆ นี่เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยหวานจังซี่เด้
ฮ้อนของวัน บอกอยู่มันฮ้อนมันฮ้อน มันเปล่าเลยพี่น้องเอ้ย บอกเนี่ย
ตาแตกแล้ว ตำบักพริกดิบ มีตัวหอม
จางไว้เลยนะ
อีตู้เฮาเอเล่อยู่พี่น้องถือฝน
ปลูกเองครับงามครับ
งามค่ะงามแหน่ยามหน้าฝนปลูกอิหยังก็งาม แต่ปลูกข้าวก็งาม <coughs> ข้างหลังมันเขียวดีเด้พี่น้อง แต่ว่าแสงมันอยาก ย้อนจักหน่อย
ฝนมาแดงจริง
น้ำสาเฮานั่นเด้สูบออก จับปลาคอออกนี่เอาสิเอาปลานิลลง ยังหอนคักอีกเสย ผักติ๋วใส่บ่หมด นั่นอยู่
เห็ดปวกก็มีความพี่น้อง
เห็ดปวกก็หวานดีแต่พอก็อ่อน หาลองนี่แม่เปิ้น <laughs> ขอยบ่ปะ
สะใจเลย
เป็นจังไดเนาะ เรากินซะกันจังบอกเฮ้ยมันมีพี่น้องกินฮอดติ
ว้าว ผักเนี่ย
โอ้ฮ้อนคักพี่น้อง ดอกนี่ดอกใหญ่ๆนี่ ปลาดอกใหญ่นี่คือหวานดีแท้ ฟังแต่ชื่อเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งน้ำอ้อย มันสิหวานส่ำใด
เอี่ยเห็ดปวกพี่น้องขายาวครับ ส้มเป็นลาบไปเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
ฮ้อนเผยเหลือง เห็ดเผิ่งแนวมันบ้านเย็นง่ายเนาะ เสียงกึบกึบปานหมาเลียนในปาก
เดี๋ยวมึงดีพี่น้องถ้าถือคาลังมา พูดออกมาจากแถวนะ โอ้หวานครับพี่น้อง ส่วนซ่อนสารเนี่ย ครับ
ตัวกินเลยไปตัว ตัวนี้ก็แซ่บ เห็ดเผิ่งก็กำก็มีพี่น้อง
ได้บ่หลายดอก
ฮ้อนคือหมู่น่ะ
มาเอาบ่เนาะ
โอ้ยมันแล่นลงคอก่อนคน
โอ้จังพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> อาปากที่กลวงๆไว้แบบบ่ต้องยำกันเลยพี่น้องเด้อปลายลิ้นต่อซ้ายต่อขวาอ้าปากไว้จักหน่อยเฮ็ดหูคอสีโกนสีสวูไหลลิดลงเบ้ยคักเนี่ยพี่น้อง
มันไหลดิดบ่มันจะมันขวางให้ไง
มันมีหวงรุ่นเนี่ย
กินไป
โอ้ตาเป็นไงพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนตา
เอาของเขานั่นแหละเด้
ว่าแซ่บครับพี่น้อง คุ้มค่าคุ้มราคา กีฬาที่เมื่อยครับ
เนาะ
แม่น ไปตั้งตี 3มันพี่น้องไปฮอดปูนแกงพอดี <laughs> เอาจังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาเปิดพร้อมในเห็นแนวนั้นครับบ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่า เอาฮ้อนก้อนก็อุ้มไว้ซะเกิน วูวีวูวีอยู่
อ่ะ
เอาคลิปนี้ครับไว้ซะมีครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
ฮ้อนครับ